สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งครับนี่น้ำโขงครับ ที่น้ำโขงขึ้นเนาะครับเนาะ อันนี้อยู่บ้านน้ำเปนะครับ บ้านน้ำเป อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายเนาะครับ บ้านน้ำเป อันนี้หม่องสะพานนะครับ สะพานที่ไปทางนั้นไปบึงกาฬ ไปทางนี้ไปหนองคายนะครับ น้ำก็ขึ้นมาระดับนี้ครับนี่ เกือบจุพื้นสะพานนะครับนี่ พุ้น อันนี้เพิ่นกำลังจะเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับประตูน้ำบ่ครับ ก็บ่รู้คือกัน อยู่บ้านน้ำเปครับนี่ หม่องคอสะพานขึ้นประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิย่างไปทางพุ้นครับ ย่างไปเบิ่งทางพุ้น เป็นจั่งใด พวกเราครับพี่น้อง นะครับ น้ำหลายแฮงครับ คุณผู้ใหญ่ ที่แม่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศอุทกภัยน้ำท่วมครับตอนนี้ อ๋อ เพิ่นแจ้งว่าบ้านไผอยู่ต่ำอยู่หยังกะเตรียมโตขนของว่าซั่น อ๋อ เพิ่นบอกว่าของผู้ใดอยู่ต่ำอยู่หยังให้ขนขึ้นที่สูงไว้ครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศแล้วครับ เพิ่นว่าให้ช่วยเหลือตัวเองก่อน เพิ่นว่าให้ช่วยเหลือตัวเองก่อน อย่ารอเจ้าหน้าที่ เชื่อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นอาจจะมาซอยบ่ทัน มาหยังเพิ่น แต่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาซอยอยู่ดอก แต่ว่าเทื่อมันบ่ท่วงบ่ทัน เฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของไปซะก่อนเนาะ เพิ่นว่าไหลเข้าบ้านแม่สายว่าซั่น แม่สายหมายถึงชื่อคนนะครับ
มันบ่ปลอดภัย ก็ให้อพยพขึ้นมาทางเทิงก่อนนะคะ ทางที่มันสูงก่อนนะคะเนาะ
เพิ่นบอกให้พากันขนของไว้ ซุมอยู่บ้านต่ำเนาะครับเนาะ ซุมผู้มีบ้านต่ำๆ น่ะ พากันขนของ น้ำทางเหนือก็ทะลักลงมา ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ขอความร่วมมือชาวบ้านให้มีน้ำใจซ่อยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าบ่ซ่อยเหลือกันยามนี้ก็จักสิซ่อยกันยามใดเนาะครับ <laughs> เฮาอยู่บ้าน บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเนาะครับ ต้องซ่อยเหลือเกื้อกูลกันเนาะครับเนาะ ครับ ผมก็ยืนอยู่บริเวณแถวๆ บ้านน้ำเปเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นคณะรัฐมนตรีและผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีจุดประทีปโคมลานถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ณ อุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย อ๋อ อันนี้คืออุทยานนานาชาตินะครับเนาะ เพิ่นเขียนไว้จังซี่เด้ ก็อ่านตามนี้นะครับ ครับ เนี่ย แถวหน้าประตูใหญ่อุทยานครับ จะมีเจดีย์ดอกบัวอย่างงามเลยครับ นะครับ น้ำก็ส่ำนี่นะครับ เกือบเพียงถนนใหญ่เลยเด้ ถนนไอ้ระหว่างหนองคายบึงกาฬนะครับ เกือบเพียงถนนแล้วครับ